พรวมถือว่า ชอบ
สวัสดีครับผม Moo Developer นะครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงครับวันที่น้องๆจะแสดงผลงานนะครับที่พยายามที่จะทำกันมานะครับไปดูกันเลยครับ
ผม Moo Developer นะครับผมช่วงแรกในการประสานงานก็ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาได้เห็นการทำงานของน้องๆถือว่าเซอร์ไพรส์ในการทำงานเนาะผมถือว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่า production เขาดีแล้วก็เขาก็หานักแสดงจากภายนอกมาด้วยนะครับถือว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะกดดันพอสมควรเรามีหลายๆด้านไม่ว่าจะเรื่องของ เวลาสถานที่วิธีการทำงาน แล้วก็โจทย์ตอนแรกกับตอนสุดท้าย final มันก็คนละอย่างกันเนาะโอเคก็ถือว่าชื่นชมครับโอเค รอชมผลงาน ขอบคุณครับ
โอเคครับ
พวกเรามาจากกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับ งานมอบหมายที่พี่หมูให้มานะครับก็คือทำคลิปโฆษณาเกี่ยวกับโครงการ Sun City Park ครับผมกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากแนะนำนะครับก็คือกลุ่มเป้าหมายจาก เจ้าของธุรกิจที่ต้องการมีบ้านและโกดังอยู่ในที่ที่เดียวกันครับผม
ครับผมโดยเรื่องย่อของเรานะครับผมจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ พ่อค้าออนไลน์คนหนึ่งครับผม ที่ เขาเนี่ย มีออเดอร์ที่เข้ามาเยอะมากเลยครับออเดอร์เขาเนี่ยเข้ามารัวๆๆๆเลย ซึ่งที่ทำงานกับบ้านของเขาเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากครับเขาต้องไปกลับไปกลับ เราเลยแก้ปัญหาตรงนี้โดยการแนะนำเป็นโครงการ Sun City Park ครับผมบ้านพร้อมโกดังครับผม แล้วต่อไปเป็น storyboard นะครับครับผมในฉากแรกนะครับผมจะเป็นตัวเอกของเรานะครับ ตัวผู้ชายที่โผล่ขึ้นมาอยู่ในรถครับผมเขากำลังนั่งครุ่นคิดเลยว่าออเดอร์เข้ามารัวๆเลย เรากำลังเจอปัญหานี้ ที่ทำงานอีกที่หนึ่งบ้านอีกที่หนึ่งทำยังไงดีนะแก้ปัญหาไงดีปั๊บเราส่งตัวแทนเราเข้าไปเลยครับฟึบเข้าไปไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีหนทางแก้ปัญหาให้คุณเองครับผมต่อไป
ชมได้เลยครับผม
โห ออเดอร์เข้ารัวๆเลย ทำไง งานก็เยอะ แต่ก็อยากมีเวลาให้ครอบครัว โอ้ยเครียด
เรามีทางออกให้ครับ
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย เข้ามาได้ไง
เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วครับ
อะไรถึงที่ไหน
ที่นี่โครงการ Sun City Park
คืออะไร โครงการ Sun City Park
หากคุณกำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งการทำงานและการพักผ่อนทำเลที่อยู่อาศัย ต้องที่นี่เลยครับ ภายในห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องนั่งกับครอบครัว ส่วนห้องที่ 2 ห้องสำหรับเด็ก และห้องสุดท้าย ห้องนอนสำหรับคุณผู้ชาย พื้นที่กว้างสุดๆ พร้อมใช้งานเลยครับ
โห มีจริงว่ะ เยอะด้วย
ใช่แล้วครับ
เออ แล้วถ้าผมมีพนักงานอ่ะ มันก็ต้องเสียค่าเช่าออฟฟิศเพิ่มอีกอะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ เราก็มีเหมือนกัน ภายในชั้น2นี่คือห้องสำหรับผู้บริหารค่ะ
มาซะน่ารักเชียว แล้วห้องประชุมโซนสำหรับพักผ่อนสิ่งอำนวย
เดี๋ยวๆนะคะ ที่นี่เรามีครบจบทุกอย่างเลยค่ะ แหล่งอำนวยความสะดวกก็ต้องบอกว่าครบครันไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า แหล่งไลฟ์สไตล์ชื่อดัง นอกจากนี้ที่นี่ยังขึ้นชื่อเรื่องการศึกษาย่านประชาอุทิศ 90 อีกด้วยนะคะ
โห มีครบเลยอ่ะ มันก็เหมือนกับที่อื่นแหละ แตกต่างกันยังไงอ่ะ
พี่ครับ พี่ฟังผมนะครับ มันจะดีกว่าไหม ถ้าพี่จะต้องเปลี่ยนจากที่ทำงานไกลๆ ห่างจากครอบครัว ห่างจากคนที่เรารัก คนที่เราห่วงใย คนที่รอให้เรากลับกินข้าวด้วยทุกวัน
ดา ลูก พ่อขอโทษ
พวกเราเชื่อว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้อยู่กับคนที่เรารักอีกแล้วครับ
ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วว่าแต่คุณเป็นใครครับ
ผมตัวแทนจากบริษัท Bangkok Royal Property ตัวแทนจากโครงการ Sun City Park และโครงการอื่นๆ อีกมากมาย
ภาพรวมถือว่า ชอบ